สบายดีพี่น้อง แม่หมอนสิต้มข้าวเปียกเส้นสู่กินเด้อมื้อนี้เด้อ นี่ต้มน้ำซุปเป็ด เป็ดตัวหนึ่ง นี่ขาเป็ด สิเฮ็ดข้าวเปียกเส้นกินพี่น้อง ใส่กระเทียมเจียวหอมเจียว เครื่องปรุงหยังเรียบร้อยอยู่ในนี้นะ
ก้อนเลือด
เอาลงไป ก็เส้นลงพี่น้อง เส้นแม่หมอนล้างแล้วเรียบร้อย
เทลงมัน
เอาลงต้ม ลงเลย ลงหม้อเลย บ่ได้ลวก โตนลงเลยพี่น้อง มันยาก บ่ต้องลวก โลด เดี๋ยวก็เส้นมันก็นิ่ม เส้นนิ่มแล้วเราก็กินได้เลย เส้นนี่แม่หมอนไปหลิ้นเฮือนแม่ลง แม่ลงเพิ่นเอาให้เส้นนี่ เอาให้มาต้ม นิ่มแล้ว เส้นนิ่มแล้วพี่น้อง นี่ เส้นนิ่มแล้ว เบิ่งซิมเบิ่งน้ำซุปก่อน เป็นตาแซ่บแท้เด้อ แม่หมอนเฮ็ดนี่ เป็ดก็มันมัน เยี่ยม แล้วแล้วพี่น้อง แล้วแล้ว นิ่มแล้ว กินได้แล้ว ปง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  อ๊บ
ปงแล้ว ใส่หัวหอม
เอาหอมลงเลย โตนเลย มีต่างสาย หอมบัว หอมป้อม
แซ่บมันพี่น้อง
แซ่บ
สบายดีพี่น้อง ยามมื้อแลงพี่น้อง กินข้าวเปียกเด้อ แม่หมอน บ่ใช่ข้าวเปียกเส้นสู่กินเด้อพี่น้อง เอฟซีที่ฮักทุกคนเด้อ ทั้งไทยและลาว ต่างประเทศ มากินกับน้องคิง กับคำล่าเด้อ กับแม่หมอนเด้อ กินข้าวเปียกมื้อนี้ฮะ
ต้มข้าวเปียกเส้น ใส่เป็ด เปียกเส้นใส่เป็ด โอ้ กินเด้อก็ได้แบบนี้เนาะ คนหนึ่งเคยอีขัว หนึ่งเคยอีซ้าย
กินก็มีโอเคแล้ว
ระยะห่างกันก่อน
แซ่บแซ่บมาเด้อ เอฟซีที่ฮักแพงเมิดทุกคน ทั้งลาว ทั้งไทย ทั้งต่างประเทศ มากินนำแม่หมอนเด้อ ตอนแลงมื้อนี้แม่หมอนต้มข้าวเปียกเส้นสู่กินเด้อ
แต่บ่ได้กินดนนะดอกพี่น้องเอ้ย
มา มากินกัน ถึงบ่ได้เฮ็ดข้าวเปียกเส้น ไปหลิ้นเฮือนแม่ลง แม่ลงเอาเส้นให้มื้อนี้นะ
โอ้
บ่ได้ซื้อดอก เพิ่นเอาเส้นให้มาต้ม ตัวเองก็ซื้อเป็ดมาแหน่มื้อเช้านี่ ซื้อเป็ดตัวหนึ่ง 30 พัน เป็ดแม่
เป็ดน้ำพะนะ
บ่ ซื้อไว้ในตลาด ซื้อเป็ดบ้านนอก
เอาคือถืกได้ 30 พันถืกได้
เป็ดแม่บ่ใหญ่แม่น้อย แซ่บๆบ่ได้เอากะปิมาคุยนะ
มาก็ได้จูบมาเบิ่งดีนี่แม่
เอาถั่วกินนี่แหละ มือก็ พักกันละ นัวๆน้ำกระเปียก
แน่นอนอยู่แล้วคุณแม่เห็ดของกินแซ่บ
แซ่บเบิดแล้วแม่เห็ดแซ่บเบิด ยังเส้น เดี๋ยวลวก
ยังเต็มหม้ออยู่
มีนางลายเอาเส้นลงอีกเส้นยังบ่ ได้เอาลงหมด
อย่าเผาลงเบิร์ดเดี๋ยวกินบ่เบิร์ด
แล้วก็บ่ได้เอาลงหมด เพราะยันกินบ่เบิดข่อยก็บ่ได้ลวกหมด นั่งอยู่ แม่มอนขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อคลิปลงวัด <laughs> คลิปแม่มอนลงวัดแม่มอนบ่ได้เอาขากล่องไปแม่มอนจับถ่ายสิแหละ นิ้วมือแม่มอนบัง <laughs> นิ้วมือแม่มอนบังกล่องขอโทษขออภัยเด้อ <laughs> จับถ่ายเอา ลงไปกินทานน้ำยาพออยู่วัด บ่ได้ถือขากล่องไป มาหลดนิ้วมือแม่มอนบังอย่าว่าสั่นบ่ซี่เด้อขอโทษขออภัยหลายๆพลาดไปแล้ว <laughs> เบิ่งไปแหละพี่น้อง
มันนี่ก็บ่อยากหนาวบ่ได้เนาะแม่เนาะพอดีเนาะอากาศจังนี้
บ่หนาวมันร้อนมันน่ะ
ฮ้อน จ้องมือเลย กลางเว้นฮ้อนจัดเลย ลมมีลมอยู่ฮะอากาศยังฮ้อน
ลมเนี่ยเพราะว่าเขาบ่ไว้เฮิงดอกเพราะว่าโควิด
บ่
เพิ่นก็สิจูดแล้วล่ะ เอามึง2-3มื้อนี่แหละ ทางเมืองเพิ่นสั่งมาบ่ให้งานบ่ให้งานบ่ให้เอาไว้ดน เพิ่นให้จูด ไว้ดนก็ยากคนสิลงไปงานนี่แหละไปก็บ่อยากลงหั้นนะ
อืม
หยังก็ลง ใส่เลือดหมูแซ่บๆ เอาเห็ดเอาลงหม้อไปนี่นะเห็ดพอดีโดดบ่ต้องเห็ดหลายเห็ดหลายกินบ่เบิดมันไข่ เสียซื่อๆ
มันต้องแนวนั้น
เอาเขามากินขาเป็ด
ถ้าแล้วจนสิแห้งเอา แห้งแล้วมันสิเลอะ
หากอายเห็น ข้าวเห็น <laughs> หากอายเห็นขาเป็ดพี่น้อง
นั่นพี่น้องนี่ว่าโอ้ยขับลาเห็ดไปจังเด้เพราะว่าอีก
หากอายเห็นขาเป็ด
คิดว่าแห้งแล้วมันสิบ่สุภาพมันสิกินเลอะเทอะ เฮ้ยน้ำหนักเขาขึ้น6 โลแหละ หนัก51อ่ะ ติดพร้อมกับทหารแบบ นั่นทหาร49แม่
สำห้างเลย
<laughs>
19บ่ทหาร
อืม
เจ้า50ปลายแล้วบ่
51ขึ้น6 โล จากน้ำหนัก45อืม
ข่อยจักสิเท่าใดบ่ไปติดถึงเลย
ติดชิมอัน ลูกก็ไม่เท่า
สิ่งร้อยบ่จะติด
อืม ว่ามีหมู่กินข้าวเป็นหมู่แน่นะ บ่มีหมู่ก็เลยแบบบ่ได้กินนะ มีเตี้ยมากเลย มันชวนกินข้าวเด้
เป็ดไทยบ้านนอกเขามาขายมันถืก
ถืกแหละ พวกไก่พวกเป็ดมันนะ ในเมืองแพงนะ
ตัว 30 พันพอซื้อ
70 80 บ่ได้ลดเลย กับตัวว่าโตอันเป็ดแม่เป็ดผู้กะ
กินส่ำนี้ก็อิ่ม กินหยังหลาย
ยังกินบาง 5 โมงนี่ข้าวนะ
นี่ก็อิ่มแล้วเด้นี่
แล้วก็ตำบักหุ่ง
กินกับหยัง
กับกินกับเขียบหมู
ตำบักหุ่ง
โอ้
หมูมาใส่กัน
เอามาหุงในเฮือนนี่แหละ เอามาตำ
จะเอาในเฮือนนี่บ่
มันปิดแต่ดนแหละ นาที
ก็คือบ่เอาตัวของข่อยมายำเหมือนกัน
ว่าเทินว่าตัวนั้นมันสิแห้วปะเลยแม่
มื้ออื่นมาซุมเด้อ มาซุมตำบักหุ่งเด้อ ก้อนเลือดยังเด้อ ก้อนเลือดยัง ต้มก้อนเลือดกินกับตำบักหุ่งมื้ออื่น
นี่ล่ะ
เด้อ ส่วนนางเตี้ยมานำเนี่ย กินเป็นหมู่ซุมกันหลายคนอย่างแซ่บ
มันสิมาดอก <laughs> แล้วมันอยู่
คลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ช่องน้องน้ำครีมยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ
บาย